ผักปังหยอดใหญ่ๆพี่น้อง กรอบมาก สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้พามากินแกงเห็ดละกะป่นเห็ดเฟียงค่ะพี่น้องเมนูบานๆนะคะเนาะผักแกะแกมกะซิมีอันผักปังลวกค่ะพี่น้องละกะกระเจี๊ยบสดนะคะละกะสลัดคอดค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆน้องกันกะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บนี่ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะพี่น้อง มาค่ะบ่บ่ล้ายายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุภูสุคนมากินแซ่บๆน้ำกันค่ะ ป่นเห็ดเฟียงค่ะพี่น้องคืออยาก เสียดายบ่มีอันแมงดาพี่น้อง แมงดาเบิด คำแรกเพื่อพี่น้องสุภูสุคนค่ะ แซ่บคือเก่า บ่มีแมงดาก็แซ่บคือเก่านะพี่น้อง ผักปังลวกค่ะ กระเจี๊ยบสด แซ่บ แกงเห็ดขอน เห็ดขอนกับเห็ดอัน เห็ดร่วมกันค่ะพี่น้อง แซ่บ สุดยอดค่ะ ผักปังหยอดใหญ่ๆพี่น้อง กรอบมาก ตอนเป็นเด็กหน่อยเราไปกินในผักปัง แต่ว่ามันเป็นมึนๆจังได้ดอก มากินตอนนี้แซ่บพี่น้องข้าวปัง เอาแกงก็แซ่บ ตอนสมัยอยู่บ้านมากินได้ผักปัง <laughs> เหมือนมาอยู่กรุงเทพได้ซื้อกินเอาเบิดสุอย่างพี่น้อง แพงมันได้ซื้อกินอยากกิน ทุบเห็ดเฟียง แซ่บ ขอโทษขออภัยเสียงรถคือเก่าค่ะพี่น้อง หวานมากค่ะ ผักปัง เอาละค่ะ บัดนี้ก็สิลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ มักคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ